แบบไม่ใช่แค่นอน ไม่ได้ตบมาแบบนอนตัก
เปิดเพลงเลยดีกว่า
เปิดเลยมา
ฉันก็ไม่รู้ว่า ร้ายฉันจะได้พูดคำเหล่านั้นอ๋อ คำที่บรรยายรอยเรื่องราววันดีๆที่เรามี กันและกัน ให้เธอ คำเหล่านั้น ให้ได้ฟังคำยืนยันว่านี่คือใจของฉันที่เธอ
จะปล่อยให้เธอต้องตัวร้อนให้เดือดให้ร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไง อากาศมันหนาวขนาดนั้นจะอุ่นแค่ไหนเธอมีฉันมีเธอแล้วฝันได้อุณหภูมิที่ฟังไฟ
Yeah, yeah, yeah.
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไว้ฉันอยากให้พักจากผ่อนได้ไหมให้เธอ พักหลับเลย ไปกับฉันน่ะ นวดให้นะ คงหายดี ก็หายดี ให้ฉันดูแลเธอ
ไปดาปะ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 ปิดาดิไปดาปะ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 ดิดาดิไปดาปะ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 ดิดาดิโฮ วัน เธอเองก็ยังมองข้ามฉันไป แล้วเหตุใดจึงอยากเจอทุกวัน no แล้วเหตุใดจึงอยากเจอทุกวัน yeah yeah oh เฮ้ย แล้วเหตุใดจึงอยากเจอทุกวัน oh ฉันเลยถามหัวใจฉันดู ก็ได้รู้ที่มันตอบกลับมาโอ้โห มันไม่หยุดรักเธอ ก็ใจมันรักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักให้อยู่ลึกๆที่ต้องเก็บรักให้อยู่ลึกๆทั้งที่อยากบอกเหลือเกินไปได้ได้ได้ Oh hey ปาดิดาดิดาดิดา hey
Yeah.
มา ลอง
รักเธอแต่เรามีเวลาเพียงแค่นี้ อาจคอยพูดอะไรโดนใจของเธอ
เออเออได้ได้ได้ เออได้ได้
จะปล่อยให้เธอไม่โอ๊ย
จะปล่อยเธอไม่สบายจะปล่อยเธอต้อง
จะปล่อย โอ๊ย
จะปล่อยเธอไม่สบายจะปล่อยเธอต้องตัวร้อน
เอาท่าเมื่อกี้นะ
ส่งจูบมาส่งจูบมา ความหยุดเออนั่นแหละ
จะปล่อยให้เธอไม่สบายจะปล่อยให้เธอต้องตัวร้อนให้เดือดให้ร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไงอะ อากาศมันหนาวขนาดไหนจะอุ่นแค่ไหนจะมีฉันมีเธอและฝันด้วยอุณหภูมิที่ผ่อนคลาย yeah ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักได้ไหมฉันอยากได้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอนั้นพักแล้วเพล งกับฉัน น่ะ ถอดให้ไหมอ่ะ นวดให้นะ คงหายดี ก็หายดี ให้ฉันดูแลเธอได้ไหมให้ฉันได้ทำตามใจ เสียที
มันแบบแล้วมันไปโดนเองอ่ะมันไม่ตั้งใจมาก
อยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนอ่ะ ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหม ถอดชุดเข้ารุงหารักได้ไหม นวดไหล่ให้ไหม หายเหนื่อยใช่ไหม คงหายดีที่ป่วยก็คงหายดี เพิ่งกลับมาเจอฝันดี
มันต้องอีกนิดนึงไอ้ตรงถ้าจบเนี่ย มันต้องแบบให้แบบฮากิ้งแบบ จบอะไรของแกแบบ เหมือนแบบสมมติพี่เนทนั่งเป็นคนนี้มา เหมือนแบบบ่าวรับใช้แบบ